โอ้ฮวกใหญ่
อืม
ตัวใหญ่คัก เออฮวกแหมเอ้ยสอนเนาะ
<laughs>
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เอาเฮ็ดจั่งใดกินเนี่ยเอ้ยเอาฮวกนี่
นี่น่ะเฮ็ดมก
หมกบ่
เฮ็ดอันแกงแกงส้ม
เฮ็ดหมกแกงส้ม
จ้ะ เฮ็ดเอิบนะ
เฮ็ดเอิบ
จ้ะ
แกงส้มใส่หน่อไม้ส้มนี่บ่
หน่อไม้ส้มก็มี
แกงใส่มันเข้ากันอยู่บ่
ก็อันหาบ่เสียปันแกงส้มหมากหลอด
โอ้ใส่หมากหลอดส้มมันเนาะ
จ้ะ มันเป็นสารอาหารดี
โอ้ ใส่หมากหลอดส้ม
นะ
แล้วใส่หยังอีกบ่นี่ใส่ผักใส่หอมบ่
ใส่หอม
ใส่ผักชีลาว
จ้ะ
ขี้มันหลายเนาะ
ขี้ลายตัวนี้
โอ้ ขี้มันบ่แม่นน้อยๆเดะนี่
อืม
อยู่ในน้ำซำนี่บ่
อยู่น้ำเสื่อมซ้ำอยู่ต้นเนื้อพุ่น
โอ้ เห็นบวกๆเด้มันยังอยู่นี่เนาะ
จ้ะ บินี่ลายตัวพวกนี้ คนละเออละพอเลยเนาะ
โอ้บ่ต้องเอาหลายดอกเด้อ
ส้ม ส้มหลอดอะเนาะแซ่บ
ใส่ส้มหมากหลอด
แบบเปล่าจืดเนาะ
ส้มหมากหลอด เฮียน ใส่ผู้บรรยาย ผู้บรรยายนอนจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาเลยเด้อ
อะไร
เอาเลย
ตั้งจืด
ผู้บรรยาย
เติบไข่
ผู้บรรยาย
เอาสาวสำหน่อย ตอนนี้แบตเตอรี่อ่อน
แบตเตอรี่อ่อน
อยู่ซำเหนือ
ชื่อมันก็เย็นอ่ะ
ตอนไปเรียนอยู่เวียดนามนี่
ใจถึง
เวียดนามถ่ายไปเวียดนามมา
โอ้
เข้าหรืออยู่ซำเหนือปลาก็ลูกชาย
แกงส้มเลยบ่เอ้ย
แกงสีส้มเลย
เออ
ยังขี้แห้ง
หมากหลอด
พักบำนาญได้2-3 ปี
โอ้
2 ปี
โอ้ โอ้ โอ้เฮ็ดเวียก
บำนาญเป็นรองเจ้าเมือง
โอ้
เป็นรองเจ้าเมืองซำเหนือ
เป็นรองเจ้าเมืองซำเหนือบ่ครับ โอ้ครับ
เป็นด็อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์เลยมา พระตั้งเกียรติเลยมาเป็นรองเจ้าเมือง
จักปีน่ะ
รองเจ้าเมืองอยู่ 3-4 ปี
เพิ่นอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่ซำเหนือ
ยังอยู่ซำเหนือ
พอเฒ่ากัน ท่านเทิงอำเภอ
เจ้าเมืองมันได้อยู่ซำเหนือ
ซำเหนือ
อ้ายแล้วนัดขนของจักโมง
อะไร
ขนของเวียดน่ะนะ ขนเครื่องเวียดน่ะนะ
เวียด
เออ
5 โมง
5 โมง 4 โมงถึงมือ
บ่ คนไปใส่
คนมานี่
โอ้
มาเร็วดอก
ไปว่าเอาละคืนมาดอก
เอาไปเอาละคืนมาดอก
โอ้เนาะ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  ท่านอยู่ดอกเนาะ
ทัน
อยากลงมาสิอยากเอาเครื่องมาให้ไหนกี้สิกัน โทรน้ำ
มาโอ้โห
เม็ด
ยังมีเกียร์
อีกจักไก่บ่ครับในบ้านเสื่อม
บ่ไกล
ยังเจ็ด
7-8 ลักนี่ละ
กิโล
หลักกิโล
ไปยากเลยเพื่อสิได้มาพี่ใดนี่ เนาะ
หลังอ่ะ
ต้องแลกระยะทาง
ไปปะไว้
ป้าไว้นี่ มีรถอยู่คันเดียวนี่ออกบ่ได้เด้เนาะถ้าเจ้าบ่
ย่างดอกเสร็จแล้ว
หรือว่ารถจักรซะเนาะ
บอกแล้วให้เจ้าหัดรถจักรเจ้าสิไปไสก็ได้
แต่ว่าค่อยบ่กล้า
บ่กล้าย่าน มาตัวนั้นสิกามา
เนาะ ทารถทารถ ทารถนี่เด้เนาะ
เก่งเนาะเจ้ามาผู้เดียวเนาะ มาอยู่ต้องโดน
แต่ว่ามันคนญี่ปุ่นก็
แล้วคุณสิ้นกับอาหารบ่อาหารการกินนี่กินได้
กินได้
กินแล้วก็กินได้ไหม
เนาะกินได้ไหมบ่เป็นหยัง
บ่ อ๋อ ข้าวนี่เนาะข้าวไก่น้อยเม็ดน้อยๆคือข้าวญี่ปุ่นเด้เนาะ เม็ดมันคือกันเนาะ ข้าวญี่ปุ่นก็เม็ดสั้น
โอ้คนญี่ปุ่นซ้ำหลายมักกินข้าวเหนียว เราเด้เนาะ
ๆบ่โอ้มักกินข้าวเหนียวลาว
แต่ว่ามัน ดินญี่ปุ่นน่ะบ่งามส่ำนี้น่ะมันตะกี้มันสิเฮ็ดข้าวเหนียวยากเนาะ
มันหนาวเนาะ
แม่น
อากาศมันหนาว
เด้เนาะแล้วมันกินข้าวเหนียวได้คนญี่ปุ่นเนาะตะกี้เนาะกินข้าวเหนียวได้แต่ว่ามื้อพิเศษปีมื้อเด้เฮ็ดกินโดนเด้
มันปลูกบ่ได้เนาะ
แต่ปกติแล้วมันกินข้าวเจ้าเด้
เว้าลาวเก่งมากเลยเนาะ
เห็นบ่เว้าจนเว้าคือคนลาวแล้วเดะนี่ใกล้สิคือคนลาวแล้วเดะนี่เนาะ
เว้าได้อยู่
ปลอมเลย
แต่ว่าบ่คือคนลาวเลย
บ่แต่ว่าเข้าใจซุคำหั้นนะเจ้าเว้าอันใดเจ้าก็เข้าใจนะแบบบ่ต้องแปล
อืม แต่ว่ามาทำอิดมันยาก
เราเอาเสืออังกฤษเนาะ
แม่นล่ะ
<laughs> น้อยได้ใจ
แม่นล่ะ
มาตอนทำอิฐได้บ่เข้าใจปานเลยเนาะ
เนาะ
บ่ใส่บ่หมากหลอด
ยังไปเอา
ไปเอาหมากหลอดอยู่
เดี๋ยว
อุ๊ยต้นมันจั่งใดต้นหมากหลอดวะ
เก่ง
ใส่หมากหลอดส้มส้ม
เออ
กินเป็นบ่ตัวฮวก เจ้ากินเป็นบ่
เป็น
เนาะ
เป็นหยัง
หมากหลอด
หมักหน่อยตอนนี้เรามานี่
เห็นนี่เนาะ
เรียนกับมือ
เออมือยันเอกสาร
อ้าวนี่สิเตรียมกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
น้ำมันจีนหรือว่าน้ำมันเย็น
น้ำบาดาลเขา น้ำประปาเขาแตกมันก็เลยไหลลงทุ่งนารอบทาง บ้านนั่นแหละเกียดห้องอย่างนี้มาแล้วฟ้าย่ำวน
เออขึ้นมา
เอาอันน้องเคยอ้ายบ่มาง่ายบ่บ่กินข้าวนำกัน
อีหละอีหละ
เพิ่นบ่มาง่าย
ก่อนยังมา
บ่บ่ท่าเพิ่นก่อน
เดี๋ยว
กินข้าวแล้ว เพิ่นยังขึ้นห้อง เพิ่นยังขึ้นห้อง
โอ้ เอ้ยไปนั่งนำกัน
เอ้ยกินแล้วกินแล้ว
ซำเหนือนี่แค่น้อยเบิดสิ
ต้นนี้โอ้ยจ้ะ
พี่ชาย
อันนี้ เนี่ยอันนี้กับ
เอาไปปลูกที่ลำไปบ้านเกิดได้ยัง
บ่ทันได้ปลูกอยู่ <laughs> สองกระสอบผู้ใดสิเอาบ่สิแบ่งให้กระสอบหนึ่ง
เอาบอกเอานะ อันนี้ตกในต้นเต้นอย่างอุ่นอยู่
ลูกน้ำต่างๆแต่เป็นประเภทที่
เอาคนนึงเจ้าพี่ดอกไอ้นั่น เอาพนังมานั่งเลยเนาะ
ประเภทที่ ว่าทำไมคุณนั่งสูงจัง
ตัวนี้คือการเข้า
โอเคครับ
นี่
นี่น่าจะกิน
แมวอย่าพึ่ง
จานนี้
แมวอย่าพึ่งนะ
แมวจะพึ่งแมวรอบหลังลูกแมว
นี่
ได้
รอบหลัง
โอ้น้ำน้อยเขาเอาไปน้ำ
ได้อยู่
มันจกเอาน้ำไอเอี่ยมเหยิน
แต่ไปเนาะ
เจ้าภาพมาที่หลักเขามาเจ้า
เออเออ
มา
กินท่ารถยังเอาปลาในนั้นก่อน
น้ำกันมาดิ
บ่บ่
พูดอ่ะ เจ้า ลูกสาวหลาเฮาชวน สอนหมู
กินกิน
เออคุมเขียนคนนั้นอายเป็นอยากเขียนก็เป็นอย่างนี้นะ
กินเจ้าของก็ได้ในดอกก็ยื่นเลย ไข่ปลา ไม่กิน
เดี๋ยว ขึ้นมา
โอ้ยรู้อยู่ว่าหิว แต่ว่ายังบ่มันเวลา เดี๋ยวพ่อกิน
อาจารย์หอมคน อาจารย์หอม
แมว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  ถึงตัวพ่อเขามาจะละ
อาจารย์แล้วก็ลอง
หินเพียงามงาม เอาไม้เฮ็ดลวดลายเนี่ย กายเคยไปถ่ายไปเทียบ หินไหม
ไทยหลายแล้ว
ปกติเขาจะเอาปูนปั้นนะอันนี้เขาเอาไม้ แต่ละลวดลาย วัดไซมงคล ประกอบใจ
แมว
เราไข่
ชอบคนนี้ไทยอ่ะ
เราเห็นแต่เขาขายที่ซำเหนือตลาดเนาะ นี่เขาบอกเมื่อวานนั้นไปสัมภาษณ์ยายหนึ่งเขาก็บอกว่าเอาไปตากแห้ง
ปลา
ไม่คิด
ปลาอย่างเนาะ
แซ่บแซ่บ
ปลากิ่งน้ำซ้ำนี่
ปลากิ้งแสบเนาะ
อยากเอา ลูกชายไปดำวันนี้นี่
โอ้
ปักกิ่งใช่ไหมเนาะปักกิ่ง
ปลากิ่ง
ผู้นั่งข้างหน้า
หนูหลับ
นี่วิทยากร
หนูนั่นก็จะ
หลับจนใจ
อ๋อจะเห็นตรงน้ำซำบ่น้ำซำ
มันก็ใส่มะเขือเทศได้ด้วย
ที่มีกังหันบางใหญ่นะ
คุณป้าตัว
เออ เดี๋ยวจะหาโอกาสไปถ่ายรูปกับกังหัน
อันนี้วิทยากรค่ะ อันนี้วิทยากรนั่งวิทยากร ถึงชี้ไปทั่ว ถามเขา
เฮ้ยพ่อเหลือทอดหลายหลาย
พอแล้ว
เอาเลยเด้ น้องกินน้ำกัน
แล้วกินข้าวแล้วไปดอกมาแล้ว
ตรงมือหาปลาเนี่ยเขาก็ลงน้ำซำเนี่ยเนาะ
ต้องทำ
แมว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  แมวเนี่ยมีบุญบายได้มั้งนี่เนาะ
โอ้มันก็ตื่นแขกพี่น้องมายามหลายเนาะตื่นเต้น
พี่น้องยามเนาะ
กินปลาทอด
นั่ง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 นี่มา
เอาให้เพิ่นจักตอนนะ
นั่ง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  นั่ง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  เอาเลยเกี่ยวเนาะ เอาเลยนี่
จะเป็นการกินไปได้ ในชีวิต เกิดมามันก็
จะเป็น
ปลาน้ำซำ
เอาเลย
เอากินแล้วกินแล้ว
เดี๋ยวนานๆหน่อย
คอยหน่อได้เอาเหล้ามาสู่เพิ่นเนาะ เหล้าข้าวเพิ่นกิน
จอกเนาะ
เดี๋ยวเอากินนี่เป็น
มันยามกลางเว้น มันตำจอกมันสิเมา
เป็นกันเลย มันนี่น้อยงับเอาเลยอ่ะ เอาละแก เป็นละแกเนาะ
ซื้อเนื้อมันเขา12 โมงอย่างไปเขาเลย
นี่เรามาทำมาเลยนี่เราข้าว เอาลงมาเลย
คือชิวลุกแต่ซำเหนือมา
มันปลา
ฮวกครับ
ปลา
อยากให้จ้ำ กับว่าจ้ำตะเกลือนี่
อาหารพื้นเมือง
เอา
มันยังสู้เนาะมายามเนาะ
โอ้จังซี่ล่ะมัก
เดี๋ยวได้ทาน
อันนี้บ่คิดดอกอันนี้บ่คิด
ปลากินได้ไหมคะ
กินบ่ได้แต่ไกลแต่ปานนั้นยังกินเขาไม่ได้
มาเลย เออคอยกินกวน
เป็นจังได
สมประสงค์
ตากแดดแล้วก็มาอ่อมมาหมก ใส่หมูใส่ปลา แซ่บ อีโกะ เก่งมาก
โอ้ตุ๊กแมวน่ะเนาะวุ่นวายเนาะ แมวแมว
ลูกกันยังไงลูกไอ้ จ้องอะไรวะลูก
ไปเรียนน้ำจืดหน่อยค่ะเอา
อีโกะจิ้ม ใครให้พ่อผมหน่อย
เอาไม่ถูกเดี๋ยว
โอเค
นั่น
ใคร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 
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
เออขอขอบใจ
เอาบลืมเอามาถูเถอะเนาะ
ทางเราเบิ่งนี่ชาวบ้านบ่ได้ฝังเลยเนาะ
ตั้งทั้งหิน
เอาตั้งทั้งหิ
ตั้งเออตั้งเรื่องหิน
อ๋อมาตั้งเอา
แมวนั่นน่ะ
คืออยู่ ตะเงินเนาะ
นั่นนั่นน่ะ
ลมบ่แห้งกัน
ลมบ่ยางเป็นหยัง
โอ้ ลมบ่แห้งเนาะ เพราะว่าอยู่ใน
ถึงร่มเขาได้มันก็พัดขึ้นมันบ่ได้มัน
เมื่อตี
มันบ่ตีลง
แต่แม่สังกะสีมันยกได้นะอันนี้มันก็ลวงออกไปคุณนะ
มันมีปูบ้างไล่ลมไม้
อันนี้มันเป็นปลา
ดูอยู่
มันมีไข่ของมันมันหอด
นี่มันธรรมชาตินั่นนี่
ปลาหยังก็คุณตายบ่มันหอดเด้
อันนี้มันตะคั่วไก่แกงน่ะ
ตุกขวกนี่เพิ่นเอิ้นขวกบ้านเฮาเอิ้นฮวก
ไม่บ่แม่นหอดมันมาจากกบเด้อล่ะ
อันนี้คือกันอันนี้ก็กบคือกัน
กบมันคือกลาง
แต่ว่าอยู่ธรรมชาติ
อันนี้ก็เป็นกบคือกันเหมือน
เป็นกบ
จากเมื่อที่เป็นกบ
มันมีตีนเลยเด้
ที่เป็นลูกชาวนา
เอาชาวนาอันนี้มันชาว เขา
อันนี้อยู่น้ำจำน้ำ
ควบคุมนี่อ่ะ เอิ้นอยู่พี่นะเอิ้นควบคุม อยู่ตามน้ำซ้ำน้ำยืน
ไอ้แม่มันเป็นโต
ต้นหน่วยได้เห็นแม่มันนั่นต้นหน่วยแต่ลูกใหญ่
โอ้ตัวน้อย
ตัวน้อยแม่ตัวน้อย
แม่ตัวน้อยแต่ว่าลูกไง
เจ้า
ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
เสนอครับ เสนอหน้าก็ได้ครับ
หนึ่งสองครับ หันหน้ามาจักหน่อย
หน่อยไม่ต้อง บังให้พอก็ขั้นเลย
หนึ่งสอง
ขอใกล้หน่อย
ตัวแค่น้อย
แซ่บ
กินตัวควักควัก
สายต้องวางมันขอใกล้หน่อย
เดี๋ยวจะไปเฉลยดอกบ่เห็นบ่เห็นเป็นได้เกี่ยวเนาะได้มันก็บ่เข้า
ไอ้นั่น เอ้ยนั่นที่โทรแต่ก็กี้นั่นไว้ท่ากี้แต่ได้กินอะไรที่ เจ้าเอ้ยโถมันก็อย่างเงี้ยว่าคุณควร
ก็มันจะเป็นรสชาติ
ว่ามึงมันหวานอ่ะ
มันตุ่มโถ บักกอกบ่สม ผสมหยัง
ส้มหมากหลอด
ซื้อหมกหลอด
หมากหลอด
ก็คือเฮากินกันน่ะติ
แม่นละ
เจ้า
ดกเนาะหมากหลอดเนาะ
ต้นมันเป็นยังไง
อันนี้ใบมันนี่
ต้นเป็นทาม
นี่ ไปฮวดไปเบิ่งเอ็นเฮาไปดำนานากอกนึงมีสองกอดังจะลื่นอยู่นั่นหมาก
หมากบักหลาย
โอ้หมองเจ้าไปดำหน้าน่ะนะเออคือเบิ่งเบิ่ง
ไปวัดไปเบิ่งแม่หมากบักละลาย โอ้สิ
เฮ้ย
อยู่ปางนานี่
เจ้าดำหน้าเนี่ยข่อยอัดมาให้อยู่เนี่ย
มาสุดก่อนจับดำนามา
เออ มาสุดก้อนหลังดำหน้าสุดหลังเนี่ย เอาเครื่องมาให้เด็กน้อย
เจ้าเกี่ยวเข้าเหลียวเอาเจ้าเหลียว
อยู่จังหวัดใด
เจ้าตัก
อยู่บุรีรัมย์
เจ้า
นี่เอาเครื่องมาให้เด็กน้อยพูดหมดเลยตั้งแต่บ้านเมืองยองลงมา บ้านตาบงบ้านสมวงบ้าน นาตั้งนี่ไปเขาบ้านเพียงนี่เนาะ
เออคน
เออเงี้ยมันเพียงข่อยก็เอาไป
เขาอยู่บ้านเพียงเม็ดเดียว
บ่ได้ไปแต่บ้านโค้งมันไปยาก
ปัญญาอุมิดาว
รถบัว
รถบัว
ผู้เล่านี่เพิ่นต่างจาก เล่า ลุ่มจังได๋ผู้เล่า
อันเล่าลุ่มเหมือนละ
เราลุ่มเราลุ่มศาสนาพุทธเลย
ศาสนาพุทธ
เดี๋ยวเราจะ
เราเทิงเป็นศาสนาผี
มาได้ยังไง เมื่อก่อนมันคือเขามาจากหลวงพระบางแม่นบ่
คือกันเราเนี่ยอันเดียวกันพันกระลงกระบา
คือกัน
แต่ว่าพวกเวียงจันทน์บอกอย่างหนึงนะ
แม่น
ทั้งพี่สระไอจะออกเป็นสระเออ
ทั้งนี้ต้องบอกออกเป็นสระเออ
น้ำใจเป็นน้ำเจอทั้งเวียงจันทน์ก็เป็นน้ำใจกับน้ำใจ
นี่ละเวียงจันทน์นี่เล่าสีโคตรบูรณ์เพราะว่า
นั่นแหละเป็นสระไอ
สลายทางนี้มันสื่อสระเออ
ลูกไผ่กับลูกเพ้อลูกเพ้อ
เออคือกันกับผู้ไทยตัวกัน
อันเดียวกันว่าตระกูลเดียวกัน
ผู้ลาวผู้ไทยโอ้ยแม่นอีหลี แม่นเลยตัวสะกดมีบ่
ทั้งผู้ไทยทั้งไทยแดงก็บอก
ทางนี้มีแต่ลาวลุ่มลาวลุ่มศาสนาพุทธกับลาวกลางลาวสูงกันเรียกเนาะ
แม่นละ
มีแต่สามเผ่า
คือกันพวกไทยเดียวกันนี่ไทยดำไทย
เออ
ไทยดำไทยดำอยู่เมืองแอดอยู่เมืองแอดคน
ไปทางเมืองเอียดจังหลาย
ไทยแดงอยู่นี่มีไทยแดงบ่
ไทยแดงไปทาง
เรียกบ่มี
ไทยขาวก็มี
มีแต่ไทยข้าวเอาดอก
โอ้มีแต่ผู้ลาว
มีแต่ผู้ลาว
ลาวเดียวผู้ลาวกับลาวมง
มีแต่
มีมงมี
ไปขายเครื่องขายเครื่องมันไปขายอยู่จังหวัดโคราช ไปส่งเทือ
ไปฮอดโคราชผมบ่
เจ้า
ไปขายเครื่องไปขายอย่าง
สิ้นไหม
อ๋อ
สิ้นไหมซำเหนือ
ซำเหนือนี่ไป
ไปนำงานเขา
เราไปโชว์ออกงาน
อยู่นี่มีเขาขายสินไหมบ่
สินไหม
เรื่อยๆตาม
เลยหากก็ส่งไปเลย
มันนี่กี้คือกับไปส่งตลาดอยู่ซำเหนือ
มีเหลือบ่นี่เพิ่นก็อยากซื้อได้แต่มี
บ่เลือ
มีเนื้อแล้วก็ไปได้อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นตำจังนี่ผ้าสบายแม่นบ่
มีนั่นน่ะ
สบายเขียง
เบียง
เจ้ามีนี่หยัง
พระเวียง
พระเวียงนั่น
มีอยู่
เอาก็ไปส่งพระเวียงหั่นแล้วมีสิ้นคนไทยเด้เขาเฮ็ดเนี่ยสิ้นมันไทยไทย
เอาเส้นมาจากไส
ไทยโตแล้ว
เส้นเอามาตำ
มันจังหวัดเลยแท้หนูสิ้นตัวนี้อ่ะ
เขาเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเองเฮ็ดเองบ่
นี่อันนี้แม่นสิ้นส่งให้คนไทยโดยเฉพาะคนลาวเฮานุ่งบ่ได้
สูง
เนี่ยสิ้นคนไทยนี่ไง
ขึ้นนุ่งบ่ได้ครับ
สูง
อ๋อ
ลาวเฮานุ่งต่ำ
อ๋อ
อ้าวมันสิ้นคนไทย
ของเราเนี่ยต้องมีตีนสินเนี่ยเย็บต่างหากเลย
อืม
ต้องมีตีนสิน
มีตีนสินเลย
นั่นส่งเฮ้อตายันปากอันคนไทยปากว่าเปิ้นเปิ้นนั่นล่ะนี่นะ พวกเปิ้นพวกปี้นี่นะ
ครับผม
นี่นะ นี่สิ้น
ไปฮอดโคราชพุ่นติหน่วยงานใดเชิญไปถึงจังได๋
ในงานไปออกงานอันหัตถกรรม
รัฐบาล
เจ้า ไปนำจุมันจุเมืองเฮาค่ะเราออกไปแต่ละเมืองนี่ แล้วไปขายเครื่องอันนี้นะ
เราขอนแก่นได้ไปครับงานไหม
ขอนแก่นไปลิ้นบ่ได้ไปขายเครื่อง
ไปเล่นเล่นอย่างครับ
ได้เห็น
ไปเล่นอย่างครับ
ไปเที่ยวดอก
ครับผมไปเที่ยวไทยแน่
ไปขายเครื่องแล้วก็เข้าวนโลแล้วไปเที่ยวน้ำเข้า
นี่เพิ่นอยู่ขอนแก่น
นะ
เดินในเมือง
มีพี่น้องไหนเป็นเบอร์อยู่ขอนแก่นนะ
เดินในเมือง
ในเมืองเหรอครับ
อยู่ในเมือง
อ๋อแถวไหนเนาะ
เป็นยาเหรอเอิ้นมันสวยตัวแล้วเนาะที่มันหุ้มตัวถ่ายไว้นั่นมันเฮ้ยลงจักแล้วล่ะ เป็นพี่น้องอยู่บ้านเทิงนี่ไหน เอาบัวอยู่หุ่นนะ
วันนี้เครื่องประดับทั้งหูทั้งอันนั้นมีอีหยัง หลายบ่มักนิยมกันบ่พวกต่างหูพวกกระจรพวกหยังคือนี่บ่
อยู่เฮาพี่
แม่นแม่น
เออเขาก็มักนิยมอยู่พวกวัยรุ่น
อืม
พวกวัยรุ่นพวกเล็กหน่อยเขามักซื้ออยู่ต่างหูนั่นนะ
เอ้ากลับมาแล้วทำไมไม่กิน
ไป นะไปโคราชช่วงนั้นมีทางเครื่องอย่างสร้างเครื่องน่ะเครื่องซำเหนือเขาเป็นจัดเป็นแต่ละเมืองนะมันบ่
เอ้ยไปรถหยัง
ซำเหนือไป
เอารถหยังไป
เข้ารถนี่แหละไปนำรถอันท่องเที่ยวเขาเลยเนาะ
ตู้
รถตู้นี่เขาห้าบ่อนนั่งอ่ะนะ ป้าดูยาวจะไปวุ่นวายเนาะ
ไม่ได้ค่ะกินเก่งกินปลาเก่งญี่ปุ่นไม่จางเลย ปลาญี่ปุ่นกินไม่กลางเลย
แซ่บบ่
อยู่แถวนี้มีปลาไหลบ่
อะไรเย็น
เอียน
มีแต่เอียน
เอียนอ๋อเอียนมี
เอียนมีปลาไหลบ่มี
ปลาไหลบ่มี
เจ้า บ่คือเที่ยวหรือว่าเอียนปลาไหล
บ่คือกันหรอก คือกันนั่นน่ะเย็นก็บ่
เอียนบ้านเขาเอิ้นเอียนสมัยก่อนแล้วก็ปลาไหลมันไทยสยามมันก็โดด
แต่เอียนมันอยู่น้ำ
น้ำจิตตมไปให้จบ แต่ว่าดี
จกเอา
นุ่งแบบกลับมาว่าไหนเขาคนคนนะบ่ไหว
เอ๊ะมันเข้าไงอยู่บ่
โอ้เขาน้ำแรงอยู่ในดินมาเด้
บ่เขาง่ายเลย
เพราะว่าแอฟริกา